ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเฉลยข้อสอบ ยู เอส เอ เอ็ม โอ นะคะ ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสอง ข้อที่สามค่ะ ก็คือจากโจทย์นะคะ ก็จะแปลได้ว่า เครื่องสุ่มเลขอันหนึ่ง สุ่มจำนวนมาหนึ่งจำนวน จากจำนวนเต็มเก้าจำนวน ซึ่งได้แก่ หนึ่งถึงเก้านะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ โดยโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกมีค่าเท่ากัน จงหาความน่าจะเป็นที่เลือก n ครั้ง n มากกว่าหนึ่ง ซึ่งตัวเลข n หารด้วยสิบลงตัวค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ ก็คือวิธีทำให้ u แทนเซตของความน่าจะเป็น ที่เลือกเลขมา n ครั้ง n มากกว่าหนึ่ง ให้ A แทนเซตใน แทนเซตใน U ที่ สองหาร n ไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็ให้ B แทนเซตใน U ที่ ห้าหาร n ไม่ลงตัวนะคะ ค่ะ โดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออกจะได้ว่า ก็คือโดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออก จะได้ว่า ก็คือ <coughs> จากโจทย์นะคะ เราต้องการหาตัวเลข n ที่หารสิบลงตัว ดังนั้นเราต้องหาที่หารทั้งสองและห้าลงตัว แต่ที่เรากำหนดให้ก็คือเรากำหนดให้ A แทนเซตใน U ที่สองหาร n ไม่ลงตัว และ B แทนเซตใน U ที่ห้าหาร n ไม่ลงตัวค่ะ ก็จะได้ว่าขนาดของ A complement intersect กับ B complement จะเท่ากับ A union B complement จะเท่ากับขนาดของ A union B ทั้งหมด complement นะคะ ก็คือจะได้ว่าขนาดของ U จะลบกับขนาดของ A บวกขนาดของ B ลบกับ ขนาดของ A intersect B ซึ่ง U เราเราก็ทราบได้ว่าความน่าจะเป็นที่มีค่ามากที่สุดจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง และ A ก็คือ อ่าที่เรากำหนดใช่ไหมคะ ก็คือ A แทนเซตใน U ที่ สอง หาร อ่า n ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือจะเป็น ตัวเลขที่เราสุ่มมาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า <coughs> มีมีเก้าจำนวนนะคะ และเลขที่หาร อ่า หารสองไม่ลงตัวก็คือ มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีเจ็ด แล้วก็มีเก้า ก็แสดงว่าก็แสดงว่าจากเก้าตัวค่ะ ที่หารสองไม่ลงตัวก็จะมีห้าก็คือห้า ลบด้วย ลบด้วย อ่า ห้าเศษห้าส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n เพราะว่าจากโจทย์มันบอกว่าความน่าจะเป็นที่เลือกค่ะ n ครั้ง ต่อมานะคะ ขนาดของ b ที่เรากำหนดก็คือ b แทนเซตใน u ที่ห้าหาร n ไม่ลงตัว แสดงว่าเรามาดูว่าที่หารหารห้าลงตัว <coughs> ที่หารห้าไม่ลงตัวค่ะ มีอะไรบ้างก็จะมี อ่า มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้าก็คือมีแค่ตัวเดียวที่หารห้าลงตัวก็คือห้าก็แสดงว่าจะมีทั้งหมดอ่าแปด แปดในเก้าก็คือแปดส่วนเก้า ทั้งหมดกำลัง n และ อ่าตัวที่ A intersect B ก็คือที่มัน มันหารทั้งสองและห้าไม่ลงตัวค่ะก็ก็จะมี หารทั้งสองและห้าไม่ไม่ลงตัวก็จะได้ว่ามีอ่าหนึ่ง สาม เจ็ดและก็เก้าเพราะว่าสองหารสองลงตัวสี่หารสองลงตัวห้าหารห้าลงตัวหกหารสองลงตัวแล้วก็แปดหารสองลงตัวดังนั้นมันก็เหลือแค่หนึ่งสามเจ็ดเก้าก็จะเหลือแค่สี่สี่ตัวก็จะเป็นลบด้วยสี่ส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n อ่าก็จะได้ว่า หนึ่งลบกับ ห้าส่วนเก้าเศษห้าส่วนเก้าทั้งหมดกำลัง n ลบเศษแปดส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n แล้วก็ บวก เศษสี่ส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะก็ความน่าจะเป็นที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบเศษห้าส่วนเก้าทั้งหมดกำลัง n ลบเศษแปดส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n บวกเศษสี่ส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วค่ะกับการเฉลยข้อสอบอ่า ยู เอส เอ เอ็ม โอ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองข้อที่สามค่ะ